สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมรถเก่านะครับที่เราจะต้องดูแลรถเราอย่างไรนะครับ วันนี้เกี่ยวกับมาเรื่อง การสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับจากที่แบตเตอรี่ของเรานะครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับมีแบตอยู่ เราจะสังเกตว่าจากการที่เราบีบแตรนะครับเสียงแตรดังอย่าง อย่างปกตินะครับเสร็จแล้วเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เราบิดสตาร์ทแต่ว่า ไดสตาร์ทของเรามันไม่ทำงานนะครับเงียบไปเลยหรือว่า แก๊กเดียวก็หยุดนิ่งนะครับ หรือ บิดครั้งที่สองไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับเพราะนั้นวิธีแก้ไข ของผมนะครับที่ใช้รถเก่ามานานเรามีวิธีอย่างหนึ่งก็คือว่า เราจะต้องหาสายไฟนะครับ หาสายไฟ นี่ครับรถของผมผมจะมีสายไฟไว้นะครับไว้ในรถ เพื่อที่เราจะได้ใช้นะครับประโยชน์ นี่ผมมีสายไฟที่ผมหาได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปที่ร้านซ่อมนะครับถ้าเขามีสายไฟดีๆหน่อยก็ขอเขาไว้ก็ได้นะครับแต่อันนี้ของผมได้ที่อยู่ในบ้านเรามีอยู่แค่นี้ผมก็ใช้แค่นี้นะครับ ครับสายไฟที่ผมได้มานั้นผมจะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวตามผมไปชมเลยนะครับ เราก็เปิดฝากระโปรงรถก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไปดูที่ ที่ ห้องเครื่องนะครับ ตรงที่เป็นไดสตาร์ท ครับหลังจากที่เราเปิดฝากระโปรงรถแล้วนะครับเรามาดูตรงที่ไดสตาร์ทนะครับตัวนี้นะครับ ที่เป็นไดสตาร์ท เราจะต้องเอา ปลั๊กไฟนะครับ นี่ครับตรงนี้ นะครับเอาออก นะครับ เอาปลั๊กไฟตัวนี้ออกนะครับ นี่ดึงออกเลย ดึงออกอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ตรงที่ ขั้วแบตเตอรี่นะครับ นี่ เราก็ใช้สายไฟนะครับ เส้นนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ย เราไป จี้ตรงที่ ตรงตรงตรงนี้แหละครับจี้ตรงนี้กับอีกเส้นหนึ่งเนี่ยจี้ตรงนี้นะครับ ให้ไดสตาร์ทมันดังแก๊กนะครับเพื่อที่จะให้เขาทำงานนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ ปิดไว้เหมือนเดิม เราก็ปิดไว้เหมือนเดิมแล้วก็ใส่สายเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปสตาร์ทติดแน่นอนเลยนะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้แล้ว เนื่องจากว่าไดสตาร์ทของเราเนี่ยอาจจะใช้งานมานานแล้วมันก็ อาจจะสะสม อยู่ด้านในมันทำให้ ในระบบของเขาเนี่ยมันติดขัดนะครับ เพราะนั้นเราก็กระตุ้นมันหน่อย ผมใช้วิธีนี้ สามารถที่จะสตาร์ทรถได้ปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ของเรานี่มีไฟปกติใช้งานได้ปกตินะครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับแลกเปลี่ยน ประสบการณ์นะครับที่ใช้รถเก่านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ